สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวัน วันอะไรวันอังคารนะครับผมที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์สุด สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เป็นว่าขอให้โชคดีนะครับผมเด่นนะครับหก เจ็ด มากับ สอง สาม แปด ศูนย์ หกมาหก เจ็ดครับ หก สอง หก สาม หก แปด หก ศูนย์ เจ็ดมาเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์นะครับ หลักร้อยสามครับ สามหกเจ็ด สามหกสอง สามหกสาม สามหกแปด สามหกศูนย์ สามเจ็ดสองนะครับ สามเจ็ดสาม สามเจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์ เน้นไปที่นะครับหกเจ็ด หกสอง เจ็ดสอง สามตัวชุดเน้นก็ สามหกเจ็ดครับ สามหกสอง สามเจ็ดสอง สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ขอให้โชคดีสิ้นเดือนครับ ขอให้รับเงิน นะขอให้เงินเข้ามือครับ โชคดีครับ